สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะฮะ GPX Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ สีขาวเดิมๆโรงงานเลยนะครับ จัดทรงตัดท้ายยูนะฮะ ทรงสวยๆเลยยางด้านหลังเป็นกึ่งวิบากนะฮะ ท่อเดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆนะฮะ พร้อมใช้งานทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ขับขี่ปกติเลยนะครับ ใส่แฮนด์บาร์ แฮนด์บาร์เดิมๆ กระจกเดิมนะฮะ นี่นะตัดท้ายอยู่ สีเดิมๆนะครับผม มีรอยตามการใช้งานนะครับ รอยขีดข่วนทั่วไปนะฮะ โดยรวมไม่มีบุบอะไรนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ เครื่องดีนะครับ พร้อมใช้เลย ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นานๆมาทีนะครับ ใครหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ โดยรวมนะครับ สวยดี มีทรงนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ